สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A P M Channel พี่น้องมามามาพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้พันเฮ็ดไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้อง ไก่ใต้น้ำเด้อพี่น้องเด้อไก่ใต้น้ำเป็นตาแซ่บบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้าอันนี้กับอันต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้งวันนี้สิบอกให้ฟังพี่น้อง bake ไอ้แม่พัน bake ไอ้โป potato มันฝรั่งไหมพี่น้องแม่พันเฮ็ดใหม่
ยกได้ไหมล่ะแม่
ลูกชายอยากกินแม่พันเอากล้วยกล้วยกับสับปะรดพี่น้องบางแน่ใหม่น่ะโอ้พอเป็นหยังพี่น้องกินได้อยู่กินได้กินได้กินได้มามากินข้าวนำกัน
Hi everybody, welcome to A P M channel. Today we have special food. This is a soup and this is chicken and a soup like a Thai style. And we have sticky rice here, guys. Thank you for like, for share. And one like, one subscribe is mean a lot for us, guys. ten thousand subscriber is our goal. Please like and share. It mean a lot for us, guys. Let's eat together. Happy Thanksgiving, guys. Who in the U S A?
แบบมะเขืออ่อนไม่ได้กินโดนแล้วมันบ่เฮ็ดแกงให้เธอจำ
It's okay. ไอ้แก้วพริกเขาให้หน่อยก่อน Sorry นะ I just yeah. เนี่ยนะ
เอาน้ำมันใช่เออลูกมันเป็นน้ำ
อืม
ร้อนน้ำมันน้ำแกงใช่
ไม่แต่ว่าไม่ช่วยเลย
เอาแต่พี่น้องมากินของกันจ้ะ
อืมไก่ย่างน้ำพี่น้อง
Thanksgiving แบบเวอร์ชั่น
อืม
ไทย
อือ
แบบ
เบอร์เช่น
แบบใหม่แบบสับ
เบื่อแล้วพี่น้องกิน turkey ตัวใหญ่สู้ไก่บ้านเราไม่ได้
อืม
ไม่อยากพี่น้องเชื่อกินมันอยากก็สิกินอยู่แต่ว่าบ่อยาก
This is Thai style turkey, guys. It's original chicken. Mm.
อือหือมะเขือเสียบก็จะน้ำแซ่บๆพี่น้อง
นัวไก่นัวพี่น้อง
น้ำมันออกมาเองเลยลูกไม่ได้ใช้น้ำ
นัว
น้ำมันออกมาเอง
พอดีเลย
แซ่บ ต้มยำก็แซ่บแซ่บ
อืมได้เลย
สดน้ำครับเอาสดมาโหลดเด้อ
What you guys have for Thanksgiving, guys? Comment down below. Let me know.
น้ำข้นข้นเลยพี่น้องน้ำต้มยำไหมป้านแซ่บหอมกินข้าวตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องอันนี้ก็คือกันจ้าก็จะน้ำหอมกินข้าวใบมะกรูด
ได้เหรอ
อือ
Very good. การตามทำต้นคริสต์มาสแล้วพี่น้องพร้อม
นัวเนาะ
อืม
แซ่บ
ว้าว
น้ำนัวนัวตักไปเลยลูกมันเท่มาหมดเลยต้มยำ
ต้มยำก็อร่อย
กินหมดยังเท่ไปไม่เท่มาหมดเลยไข่ใต้น้ำก็ย่างไปเลยลูก
อืม
กินย่ำมือเที่ยงเอากินเมิดมือก็ได้มั้งกินแล้วก็นอนมื้ออื่นไปเฮ็ดงาน
Yep.
Black Friday ได้อพี่น้องมื้ออื่นก็จะ Black Friday บ่ได้หยุดได้จ้าแม่พันอาจจะบ่ได้ปล่อยคลิปได้อพี่น้องบ่ได้ปล่อยคลิปมื้อนี้แต่ว่าแม่พันนี่ล่ะคือ Thanksgiving แม่พัน <laughs> พี่น้องขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะราคาที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจแม่พันก็ไปเยี่ยมหมู่อยู่ไปเยี่ยมหมู่เบิ่งโฆษณาหมู่จนว่าจบวันนี้จังไปได้แม่ก็ได้
อืม
ไม่งั้นเขาเจ้าบ่ได้เงิน
สนับสนุน
อือฮึคนซื้อตรงเนาะตรงได้แม่พันอืม
แก่มาก
แย่หลายพี่น้องขอโทษ
แม่หนูวางเอาไปจุ
แย่แห้งโพดพี่น้องบ่กิน
อืม
ซื้อแพงแพงได้ลูกบักเขีย
เหรอ
อืมบักเขียแพงเด้อพี่น้องขายเป็นกิโล
ปลูกยากเหรอ
อืมมันเขียบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าบ่คืนเนาะลูกเนาะ
อืม อืม
บ่คืนหวาน
โอเค
บ่เขียหวาน
โอ้โอเคเลย
หืม
อืม
แล้วแต่หน่วย แต่ว่าหน่วยใหญ่ใหญ่
อืม
บ่เขียใช่ ซื้ออยู่ร้านคนจีน ร้านนี้ขายหยังก็ขายเป็นกิโล ขายเป็นผ้า หรือ eggplant เพิ่นกิน turkey แบบแม่พันกินไก่ แม่พันบ่คิดอยาก turkey พี่น้อง บ่มากินมันเป็นพี่น้อง turkey ไหม turkey บ้านเฮาก็สิเอิ้นไก่งวงเด้อพี่น้อง บ้านก็สิโอ้บ้านเฮาก็สิว่าไก่งวงล่ะจ้า
อืม
อยู่นี่เขาเจ้าเอิ้น turkey คือว่าแม่พันลืมบอก คนเพิ่นก็สิรู้จักอยู่ดอกว่า บางคนก็สิรู้จักอยู่
ไก่นะที่มัน
ไก่ยวง
อ่ะ อยู่ที่บ้านเรานะแถวขอนแก่นนะเขาเรียกนะเพื่อนดัง ไก่สุวรรณ ไก่ย่าง
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
อืม
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
อยากไปกินนะ
เข้ามา
เขาชอบ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ไสก็มีหมดอะลูกไก่ย่างเขาสวนกวางแม่เห็นอยู่ในโทรทัศน์
ไก่ย่างแต่
ของแท้ไง
ไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่ทุกที่จริง
อืม
แต่ไก่ย่างเขาสวนกวางมันจะมี ตรงเขาสวนกวางนะแม่
แซ่บพี่น้อง
อืม
ตรงเขาสวนกวาง
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
original
ใช่
แม่พันเฮ็ดคลิปแม่พันบ่ได้ตัดหยังเด้อพี่น้องเด้อแม่พัน นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
ขอบคุณได้สิค่ะที่เขามาแซ่บนำกันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่คอย support แม่พัน A P M Channel ค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. See you next. Bye bye. You have a wonderful day and you have a good night.
บ๊ายบาย
Bye bye.